สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน BOY Big Bike นะครับผม ร้านเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์น Big Bike ทั่วประเทศนะครับผมมีบริการปิดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับผมถ้าสนใจ แล้วก็ร้านเรามีทั้งหมด ห้า สาขานะครับ อ๋อสี่สาขาครับโทษที ได้แก่สาขากรุงเทพอ้อมน้อยนะครับ สาขาเชียงใหม่อยู่ตรงตลาดรวมโชคนะครับ สาขาพัทยาแซดซูเปอร์ไบค์อยู่หน้าตลาดเทพประสิทธิ์นะครับ ตรงข้ามกันนะครับผมแล้วก็วันนี้เราอยู่กับ BOY Big Bike สาขาภูเก็ตนะครับ ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามปั๊มบางจากกะทู้นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมพามาชม แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ เข้าใหม่นะครับ ปี สองพันสิบหก คันนี้ร้านเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ออกรถดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ แปดพันสองร้อย ทั้งหมด หกสิบ งวดหรือ ห้า ปีนะครับ ก็สำหรับใครที่เครดิตกลางๆ เราก็มีไฟแนนซ์รองรับอีกนะครับ คือไฟแนนซ์กรุงศรีนะครับผมก็รายละเอียดเนี่ยสามารถ inbox เข้ามาทางเพจหรือโทรหาฝ่ายขายได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจแล้วก็เบอร์ติดต่อฝ่ายขายเอาไว้ให้ทางใต้คลิปนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เราไปดูความสวยงามของ แซด เอ็กซ์ สิบ คันนี้กันดีกว่านะครับผม เริ่มจากของแต่งเลยนะครับ คันแรก อย่างแรกเลยก็เป็นชิวหน้านะครับผม แล้วก็มีอุดกระจกมาให้พร้อมกับการ์ดเบรกนะครับของ อาร์ ซี บี นะครับผม แล้วก็ได้ในส่วนของบังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับ คันนี้เป็นงานเป็นงาน pure คาร์บอนนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ แล้วก็มาในส่วนของกันล้มนะครับ กันล้มข้างครอบถังคาร์บอนเช่นกันครับ แล้วก็แถมในส่วนของตัวยางนะครับ ที่เอาไว้หนีบขานะครับ อ่า แล้วก็มีเขาเรียกว่า เออ น่าจะเป็นฝาถังน้ำมันแล้วกันนะครับ แต่งนะครับผม ก็ง่ายต่อการเติมน้ำมันนะครับ สะดวก แล้วก็ในส่วนของท่อเป็นท่อ Akrapovic นะครับ พร้อมกับท้ายพับนะครับผม เดี๋ยวไปชมชุดสีรอบๆคันนะครับ คันนี้สภาพก็รวมๆอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็อาจจะมีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ เป็นรอยขนแมวตามการใช้งานของรถมือสองเนาะครับผม นี่นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ โดยรวมๆนะครับผม เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันดีกว่านะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ อ่านะครับ อ่า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ นะครับผม ก็ถือว่าน้อยนะครับสำหรับรถปี สิบหก ซึ่งปีนี้มันเป็นปี ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ห้า ปีแล้วเนาะ ก็ถือว่าน้อยนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันดีกว่านะครับ อ่านี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเสียงท่อก็ ลั่นมากนะครับก็ถือว่า คุ้มค่านะครับคันนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์เพจแล้วก็เบอร์ติดต่อฝ่ายขายไว้ทางใต้คลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจะจะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ